สวัสดีค่ะอัมจับตาจับตามาให้ตานเดียวพอน้วพออิ่มมากยำรวมดูส่อย่างเลยทุกสาเนะอะชวนได้ไรค่ะ เรากินยำมประมาณ26ล้านรสชาตไม่เหมือนกับตาง้านมันไมต้องกลัวาีกลัวล้านนะเป็นเหมือนเาเรื่องยำจริงๆปลาเป็นตำมากเลยอ่ะเพราะมันกินปลาไหอมเนาะปลาดีมากอร่มากแม่ เรามันกินปูได้กี่ตัวร้อยอนี่ไม่ไหวแล้วเนอเนียน,นีนา,นนนายเลยวมาให้น่อหมดากระเทนนนเคเยค่ะตัใ,ใหญ่นะอะบอกตายด้เลยอ่ะตายได้เลยนนตายได้เลยมยื ลอ้อเหรอเลยอยังไงล้อหรอค <c oughs> ่ะดีว่าให้ไปกินอะไรกระเทย <c oughs> คนนี้เนี่ยล้อเรา,าเราไปกระเทยแรงมากเลยแม่ที่ไหนหวานตรงไหนอ่ะอ <บา S 1> ุ้ยมางั้นเราจะไปลองกินร้าน<ม>ยำกระเทย